เรารู้สึกตื่นเต้นที่ในชีวิตหนึ่งของเรา อย่างน้อยก็ได้มาเหยียบผืนแผ่นดินที่ถูกแบ่งแยกด้วยเส้นสมมุติ ภาคใต้
วนอุทยานน้ำตกกะเปาะ ได้มานั่งพักผ่อนอิริยาบถ
จุดแรกที่เราแวะเข้าไปคือ วนอุทยานน้ำตกกระเปาะ ด้วยความที่ขับรถทางไกล นอกจากความเมื่อยที่เกิดขึ้นในช่วงขับขี่ ยังมีความล้าของร่างกายที่สะสมมานับตั้งแต่ออกเดินทาง การจะพักใจจุดเล็กๆ ท่ามกลางต้นไม้สีเขียว เสียงของธารน้ำที่ไหลผ่านหินรูปร่างคล้ายฝายขนาดย่อม แต่โดดเด่นที่เป็นโค้งคล้ายวงรีอย่างเป็นธรรมชาติ นับเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การหยุดพักระยะสั้นของเรา เราใช้เวลาไม่นานก่อนจะเดินทางต่อไปที่หาดทุ่งวัวแล่นหรือหาดคาบาน่า หนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุดของชุมพร ด้วยความที่เป็นหาดทรายทอดยาว รับกับโค้งที่มองได้ไกลสุดลูกหูลูกตา เป็นจุดที่เหมาะกับการมาพักผ่อนแบบครอบครัว มีมุมของต้นมะพร้าวเอนเอียงสวยๆให้ถ่ายรูป บริเวณชายหาดไม่มีเก้าอี้ผ้าใบรบกวน ไม่มีกิจกรรมกีฬาทางน้ำ แถมมีรีสอร์ทให้เลือกพักตามอัธยาศัย เราเป็นคนที่ชอบบรรยากาศแบบเงียบสงบ นั่งฟังเสียงคลื่นบนพื้นทราย พร้อมกับสายลมที่คอยปะทะหน้า เราว่าที่นี่เหมาะกับเรา ก่อนจะถึงเวลานัดกับพี่ชายที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน เราแวะเข้าไปถ่ายรูปที่สะพานไม้เคี้ยม สะพานไม้ที่ถูกสร้างอย่างประณีต ทอดยาวลงไปในอ่างเก็บน้ำ ที่ทำให้รู้สึกสดชื่นเมื่ออยู่ที่บริเวณที่แห่งนั้น
ถ่ายอยู่ปะ พี่ถ่ายให้หน่อยได้ปะ ขอบคุณค่ะ แนวไหนก็ได้ค่ะ เอาหลายๆ
โมเมนต์น่ารักของพี่สาวที่มาเที่ยวกับคุณแม่ ในระหว่างที่เราตั้งกล้อง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราชอบในการเดินทางคนเดียวแบบนี้ เพราะมักจะมีผู้คนในหลากหลายสถานที่ที่ให้เราถ่ายรูปให้ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเราก็ไม่ได้ถ่ายสวยอะไรเลยก็ตาม หนึ่งในสิ่งที่เราตัดสินใจว่าอยากมาที่นี่ เพราะเราเคยเห็นว่าเพื่อนเราเคยถ่ายสตอรี่ที่ตัวนาคน่ารักวิ่งเตาะแตะอยู่บนสะพาน เราเลยอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองเช่นกัน แต่ผิดคาดเราก็ไม่ได้เจอตัวนาคหรอก แต่แค่สะพานไม้ยาวสีขาว ความชุ่มชื้นของบรรยากาศโดยรอบ และเจ้าดำแสนเชื่อง ก็มีค่าพอจะดึงให้มนต์เสน่ห์ของที่นี่พรั่งพรูออกมาได้แล้ว
เหมือนเดิม ดึงดูดหมาทุกตัว
มองฟ้าในเวลาบ่ายแก่เห็นว่ามีฝนตั้งเค้า เราเลยเสี่ยงดวงด้วยการขับรถขึ้นไปจุดชมวิวบนเขามัทรี จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาเหนือเมืองปากน้ำชุมพร ขึ้นมาถึงก็เจอกับโมเมนต์น่ารักน่ารักเลย จุดชมวิวเขามัทรี สถานที่สุดชิลที่มองไกลออกไปได้รอบตัว ด้านบนมีร้านค้าบริการกับผู้คนที่มาเยี่ยมเยียน ลมพัดเย็นสบายตลอดเพราะเป็นจุดเปิดโล่งที่มีลมทะเลเสริมมาจากทางหาดภราดรภาพ มีจุดสักการะเจ้าแม่กวนอิมสีขาวองค์ใหญ่ และวิวของหมู่บ้านชาวประมงริมปากน้ำชุมพร ขึ้นมาไม่ทันไรก็ฝนตก แต่เราก็มีนัดกับพี่ชายที่ศาลกรมหลวงชุมพร เราเลยพยายามที่จะขับรถฝ่าฝนออกไปตอนที่ฝนตกปรอยๆ จนกระทั่ง
โอ้เปียก ชุ่ม ชุ่มเลย แม่งอุตส่าห์แห้งมาทั้งวันแล้ว ถึงสถานที่ไหว้เสด็จเตี่ยแล้ว แต่ว่าไปไม่ได้ <laughs> อยู่แค่ตรงนี้เอง เนี่ย อยู่ตรงนี้ แต่ไปไม่ได้
ฝนที่ตกปรอยๆก็หนาเม็ดขึ้น ทำให้เราเปียกไปทั้งตัว นอกจากจะเข้าไปไหว้ศาลกรมหลวงชุมพรไม่ได้ พี่ที่เรานัดไว้ก็ออกมารับเราไม่ได้เช่นกัน ร้านอาหารลุยคือสถานที่ใหม่ที่เรานัดเจอกับพี่ชายผู้ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน พี่ป๊อป
อ่ะกินข้าวกินปลาถ้าไม่ไปนั่นก็นอนนี่แหละนอนบ้านพี่บ๊อบคืนนึงก็ได้
เข้าไปยังไม่ทันเจอหน้าพี่ป๊อป แล้วเราก็ไม่รู้จักใครเลย แต่แม่กับป้าของพี่ป๊อปที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร เห็นเราเปียกปอนไปทั้งตัว ก็ทำข้าวผัดทะเลมาให้ เรานับถือน้ำใจครอบครัวที่น่ารัก จิตใจดี และมีเมตตากับนักเดินทางคนนี้
พอออกมาตรงเนี้ยแล้วรู้เลยว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ขาดอยู่
มันมันต้องลองดูสักทริปก่อนแล้วมันจะรู้ว่าเราขาดอะไร
เท้าความไปเมื่อสัก สิบเอ็ด ปีที่แล้ว สมัยร้านอินเทอร์เน็ตยังมีอยู่เต็มไปทั่วทุกหนแห่ง เกมออนไลน์ชื่อ Ragnarok คงเป็นเกมที่วัยรุ่นสมัยยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน คุ้นหู เราเจอกับพี่ป๊อปที่นั่น เป็นพี่น้องสมาชิกที่อยู่ในกิลด์เดียวกัน เล่นเกมด้วยกันเป็นปีๆ แน่นอนว่าเทคโนโลยีก็ได้พัดพาให้การติดต่อสื่อสารมาทำได้ง่ายขึ้น และพี่ป๊อปก็เห็นเราโพสต์การเดินทางที่จะเข้าถึงจังหวัดชุมพรในช่วงสองวันก่อน จึงชวนให้มาเจอหน้ากัน
สมมติเราเริ่มจากตัวเมืองเรามาเนี่ยสิบหกกิโลประมาณสิบห้าสิบหกกิโลไปคาบาน่าจะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดกิโลมันจะคนละทางกันเลย
อืมก็เหนื่อยเนาะกว่าจะไปถึง
ใช่แต่ถ้าจะเอาหาดสวย
โอ้แต่กดไปหาดทุ่งวัวแล่นมาก็สวยนะพี่
นั่นแหละนั่นแหละคือคาบาน่า
อ๋อเหรออ๋อสวยมาก
ใช่
อย่างที่เราบอกกลายเป็นว่าพี่ป๊อปดูแลเราทุกเรื่อง ไม่ต่างจากคนที่เคยรู้จักกันมาอย่างสนิทสนม ให้ที่นอน ให้ห้องน้ำซักผ้า
น่าจะได้
พาไปเลี้ยงข้าว พาทัวร์ปากน้ำ พาเที่ยวในเมืองชุมพร แล้วก็อีกหลายๆอย่างมากมาย ทำให้การเดินทางที่ยากลำบากของเราง่ายมากขึ้น
ตรงนี้มันเขาเรียกหาดพาราดอนเนี่ย
อ๋อ
ต่างหากเมื่อก่อนมันก็สวยมันคาบาน่านะเหมือนกับทุ่งวัวแล่นนั่นแหละเพราะว่าคนมันมาเที่ยวฝั่งนี้เยอะเมื่อก่อนนะมันก็หาดมันก็เสื่อมมันถ้าอ้ำหัวหินหมดนั่นแหละ
อือฮึ
ก่อนจะอ้ำหัวหินทรายมันก็ขาวแบบนั้นแหละ
โอ้ โอ้กดไปหัวหินมามีแต่ม้าสรุปลงไปถ่ายรูปแค่นิดเดียวไม่รู้จะถ่ายอะไรไม่ค่อยมี feel อินกับทะเลเท่าไหร่
อืมมันอยู่ทะเลแล้วนี่
มัน อยู่ติดทะเลอยู่แล้ว บ้านอยู่ชลบุรีเนาะ
วันที่เก้าของการเดินทาง วันที่ยกให้กับพี่ป๊อป เพราะการที่เพิ่งจะได้เจอหน้ากันครั้งแรกในเมื่อวาน เรื่องเล่าย่อมจะเยอะเป็นพิเศษ พี่ป๊อปพาเราเข้าไปเที่ยวในเมืองชุมพร ชี้ให้เห็นถึงสถานที่สำคัญต่างๆของเมือง เล่าประวัติความเป็นมาจากอดีตของเมืองชุมพรตามประสบการณ์ของพี่เขา พี่ป๊อปเล่าถึงเกาะมัตราที่โด่งดังในพื้นที่แถบนี้ ว่าหัวหน้าครอบครัวรุ่นปู่เป็นผู้บุกเบิก ก่อนจะกลายเป็นพื้นที่ถูกอนุรักษ์แบบในปัจจุบัน เป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ พร้อมกันกับทำความรู้จักซึ่งกันและกันไปด้วย พี่ป๊อปเป็นคนอารมณ์ดี ทัศนคติบวก และมักจะมีมุมมองและประสบการณ์ที่แตกต่างในการเดินทางล่องใต้มาให้เราได้คิดและนำไปปรับใช้ ผ่านไปจนถึงตอนเย็น ถ้าไม่กลับมาที่นี่ก็คงไม่ได้ ศาลกรมหลวงชุมพร บุคคลที่เป็นที่รักและถูกนับถืออย่างมากจากคนชุมพร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ศาลหินอ่อนสีขาวสวยงาม พร้อมกลิ่นดอกกุหลาบที่ลอยอบอวลอยู่ในอากาศ พี่ป๊อปบอกว่าถ้ามาชุมพรแล้วไม่มาไหว้สักครั้งก็เหมือนมาไม่ถึงชุมพร
มีทั้งดีและไม่ดี แต่ว่าชอบเรื่องที่ดีมากเลย
รอบ
ตรงเป๊ะ
นวดกล่องที่เขาบอกกับมัตตา
ตรงนู้นน่ะนะ
นั่นแหละใหญ่ๆนั่นแหละ
อันนี้
อันใหญ่ๆนั่นแหละ
น่าเสียดายถ้าถึงรุ่นพี่ป๊อปนะ นั้นถึงแค่รุ่นปู่
ศาลที่อยู่ข้างกันคือศาลของพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพร หลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท พระอาจารย์ผู้ถูกกล่าวถึงว่ามีวิชาอาคม และเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา
อันนี้เป็นสี่พระเกจิของประเทศไทยใช่ไหมเนี่ย
เราจบวันด้วยการมาดูกิจกรรมที่พี่ป๊อปชอบ ริมปากน้ำชุมพร การตกปลา ปกติพี่ป๊อปจะออกตกปลาบ้างในช่วงเวลาที่ว่างจากการทำงาน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ตกปลาที่ปากน้ำบริเวณนี้ พี่ป๊อปแค่พามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านแถบนี้เท่านั้น
เอาเสื้อฝนติดไปบ้างเออ
อย่าไปจัดการข้างหน้า
พี่ว่ามีเสื้อกันฝนขาดขาดเดี๋ยวตัวนึงเอาคุมไหม
มันเปียกแล้วใส่กระเป๋ามันจะเหม็นก็เลยตากไว้อย่างนี้
อืมอืม
ไปแล้วพี่ป๊อป
โอเคสวัสดีครับไว้มีโอกาสมาเที่ยวกันใหม่โอเคไปไปไปเออเจอกัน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 
นี่ครับ เดินทางแล้วครับขอบคุณครับ
ขับรถดีๆนะเว้ย
โชคดีพี่ รักษาสุขภาพด้วยนะ
เอ้ยมึงอะดูมึงอะดูแลตัวเองนะกูไม่ได้น่าเป็น
เช้าของการเดินทางวันที่สิบ เราออกจากบ้านพี่ป๊อปในช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า ในขณะที่อากาศในท้องฟ้าขมุกขมัว เพื่อจะเดินทางลงใต้ต่อไป โชคไม่ดีที่ขับมาไม่ทันไร ฝนก็ตกอย่างหนักจนต้องหยุดนั่งรอกว่าชั่วโมง แถมมารู้ตัวอีกทีว่าลืมรองเท้าแตะ แต่ก็มาไกลมากเกินกว่าจะขับกลับไปแล้ว หลังจากฝนหยุดตก สถานที่แรกที่เราแวะไปเลยก็คือ พระบรมธาตุสวี พระธาตุเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองชุมพรมามากกว่า เจ็ดร้อย ปี นับตั้งแต่สมัยอาณาจักรตามพอลิง เจดีย์ทรงระฆังคว่ำสีทองที่ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมสองชั้น ถือเป็นหนึ่งในโบราณสถานสำคัญของชาติในพื้นที่จังหวัดชุมพร โดยมีตำนานเล่าว่าพระเจ้าศรีธรรมโศกราชได้ตัดศีรษะของทหารอาสา ชื่อนายเมืองเพื่อบวงสรวงไว้ปกปักรักษาพระธาตุแห่งนี้ และถูกขนานนามเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าพระเสื้อเมือง เราขับรถเลียบริมทะเลโดยมีเป้าหมายอยู่ที่ปากน้ำตะโก เพื่อจะมาสักการะศาลกรมหลวงชุมพรอีกที่หนึ่ง เราเชื่อแล้วว่าคนชุมพรเคารพรักและให้ความสำคัญกับท่านมากแค่ไหน ถึงขนาดที่ตั้งศาลให้ตั้งหลายที่
ว่ามาจากไหน
อ๋อ มาจากชลบุรีครับ
ลูกสาวกับลูกเขยป้าอยู่ชลบุรี
ผมอยู่ศรีราชาครับ
อีกนิดเดียวก็ต่อระยองนะ เวลาไปซื้อของไปห้างนี่ไประยองกัน
แสดงว่าเขาอยู่สัตหีบใช่ไหมครับ
อ่าใช่เป็นอาจารย์สอนอยู่นะนั่นเดินขับไปถึงนู่นได้รถนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
อืมแล้วพักที่ไหนอะ
ยังไม่รู้เลยครับวันนี้ก็น่าจะไปถึงสุราษฎร์ครับ
อ๋อมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ลงไปเรื่อยๆ
แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์มาจากนู่นเลย
ใช่ครับ
เอออย่าเก่งนะ <laughs> เรื่อยๆ
ใช่ครับ แต่ละวันก็จะวางที่พักไว้แบบพักอุทยานพักตรงนู้นตรงนี้
อ๋อ มาสำรวจสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ ก็คงไปเรื่อยๆ แต่ว่าจุดหมายก็เป็นยะลาครับ อยากไปยะลา
ออกไปเรื่อยๆเลยแล้วได้มานี่กี่วันแล้วเนี่ย
ออกจากชลวันที่หนึ่งครับ
วันนี้วันที่สิบ
หนึ่งวันนี้วันที่สิบก็สิบวันแล้ว
เรามองว่าปากน้ำตะโกแอบจะสวยกว่าบริเวณปากน้ำชุมพรอยู่พอสมควรนะ อาจจะเพราะด้วยความเรียบง่าย ไม่ค่อยมีที่พักอาศัย แล้วก็ยังคงวิถีการทำมาหากินแบบชาวประมงเรือเล็ก ถ้าจะให้เปรียบเทียบเป็นคาเฟ่สักร้าน ก็คงจะบอกว่าเป็นสไตล์แบบมินิมอล มากไปกว่านั้น เรายังชอบสีของน้ำที่นี่ ดูแล้วรู้สึกว่าสวยงามดี ไม่รู้ทำไมเราชอบถนนเส้นแถบปากน้ำตะโกมาก อาจจะเพราะไม่มีรถเลยสักคัน สองฝั่งทางที่เป็นสวนมะพร้าว กับถนนลาดยางใหม่ที่ราบเรียบ เราว่าดูสวยแล้วก็สะดวกสบายในการเดินทางดี ขี่ไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อยตอนไหนก็จอดแวะพัก เพราะข้างทางก็ยังคงเป็นทะเลให้ได้รับลมชมบรรยากาศตลอดเส้นทาง เราจะต้องแวะปั๊มเพื่อจัดการเช็คลมยางของเราให้เรียบร้อยเสียก่อน หลังจากไม่ได้เติมลมยางเลยตั้งแต่ตอนออกจากจังหวัดชัยนาท ซึ่งอาจส่งผลต่อสมรรถนะของรถเราก็ได้ เพราะเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปบนจุดชมวิวเขาออง จุดติดตั้งเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่มีวิวสุดสวยของอำเภอหลังสวน จุดชมวิวนี้โดดเด่นในเรื่องของลานกว้างที่สามารถหามุมถ่ายรูปได้หลากหลาย จะสวยมากในช่วงเช้าของฤดูฝนกับฤดูหนาวที่มีหมอก เพราะแสงอาทิตย์จะสาดส่องผ่านลงไปยังหมอกที่ปกคลุมทิวเขาของอำเภอหลังสวน แน่นอนว่าการมาถึงที่นี่ตอนบ่ายสองโมง มันแทบไม่ใช่ไฮไลท์เลย แต่เราก็เข้าใจขีดจำกัดของตัวเองว่าเราไม่สามารถมาถึงที่นี่ในช่วงเวลาเช้าได้ เพราะเรากำลังอยู่ในช่วงเดินทางระยะไกล ยังมีหลายที่ในเส้นทางเดียวกันที่เราอยากแวะ ดังนั้นการที่เราได้มามองเห็นวิวของทิวเขากับเมฆที่พยายามจะก่อตัวเป็นพายุฝน ก็ถือว่าเป็นทิวทัศน์ที่น่าพึงพอใจสำหรับเราแล้ว ทุกก้าวที่จะต้องเดินไปใกล้หน้าผา เราย้ำกับตัวเองเสมอให้ระมัดระวังและมีสติอย่างที่สุด เพราะเรามีชีวิตเพียงชีวิตเดียว และเป้าหมายการเดินทางครั้งนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จ จุดท่องเที่ยวสุดท้ายของจังหวัดชุมพรในเส้นทางของเรา ถ้ำเขาเกรียบ
บันไดอีกแล้ว โคตรเหนื่อย
ถ้ำเขาเกรียบเป็นถ้ำเปิดที่มีขนาดกลางๆ มีแสงสาดส่องมองเห็นได้พอสมควรในพื้นที่ถ้ำ ตั้งอยู่บนภูเขาภายในเขตของวัดถ้ำเขาเกรียบ
สวยมาก แต่ว่าไม่มีขาตั้งกล้องมา
ภายในมีรูปแบบของหินที่ถูกธรรมชาติคอยสรรสร้างกลายเป็นหินงอกหินย้อยรูปร่างต่างๆ หากเป็นคนที่เคยเรียนวิชาธรณีวิทยาและยังพอจำได้อยู่บ้าง จะรู้สึกตื่นเต้นกับการดูปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเช่นนี้ นอกจากนั้นเรายังพบเจอน้ำที่ไหลตามส่วนต่างๆของถ้ำเกิดเป็นบ่อน้ำภายในทำให้รู้สึกเย็นสดชื่นอีกด้วย สิ่งที่ยากที่สุดของถ้ำนี้มีเพียงการปีนบันไดขึ้นมาชมความสวยงามเท่านั้นเอง
มีลมเย็นค่อยโล่งใจหน่อย ข้างในสวย แต่ว่ามืดมาก ถ่ายกับเปิดแฟลชไปด้วยไม่ได้อะ วันนี้นอนไหนยังไม่รู้เลยบอกตรงๆ ตอนแรกกะว่าจะนอนอยู่ตรงจุดชมวิว แต่ว่าไปถึงก็บ่ายสองโมง ดังนั้นต้องรออีกนานเลยกว่าจะนอน ไม่ไหว
เราเดินทางต่อเพื่อเข้าไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเรากำลังจะเข้าสู่การเลิ่กลั่กครั้งสำคัญของทริป